สวัสดีครับทุกคน คุณอยู่กับ Ryu Gege พอดแคสต์และนี่คือรายการคุยจีนกับ Ryu Gege เรื่องราวเกี่ยวกับจีนที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับ Ryu Gege นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นมาม่าแพตตี้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงบทเพลงหรือบทกลอนที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
เป็นกลอนหรือเพลงนะ
เพลง
เป็นเพลงมากกว่า
เป็นเพลงที่ทุกคนคุ้นเคยจากเรื่องหลานม่านะคะ แต่เราไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรใช่ไหมคะ คิดว่ากล่อมเด็กเฉย
แล้วก็คิดว่าเพลงนี้นะครับ คนที่มีเชื้อสายจีนแต้จิ๋วจะรู้จักทุกคนนะครับ อ่า ชื่อเพลงอะไรนะครับ
ๆองเอองกิมกง
ชื่อเพลงนี้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ององเอเขาเรียกว่าององเอค่ะ
อ่า หรือว่าจีนกลางอันจินกงเอ๋อนะครับอันจินกงเอ๋อนะครับ
อ่า อันจริงของเออ ค่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้จะให้คุณแม่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงนี้หน่อย เพลงนี้ทำไมเขาถึงต้องร้องด้วยครับไม่ต้องร้องให้เด็กๆฟังครับ
จากประสบการณ์นะคะก็คือปกติอะค่ะเวลาคนเราแต่งงานเสร็จก็จะมีลูกใช่ไหมคะก็จะมีลูกว่าเป็นความหวังของเราตั้งแต่อยู่ในท้องเลยแม่ก็จะต้องแบบเออคุยกับลูกในท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอลูกคลอดออกมาเนี่ยค่ะแม่ต้องโดนบังคับให้อยู่เดือนคือพัก พักการทำงานทั้งหมดอย่างอย่างแม่แพตตี้ก็คือขายของอยู่ทุกอย่างก็ต้องหยุดหมดต้องอยู่ชั้นบนพักผ่อนไม่ให้เดินขึ้นเดินลงโดนขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็อยู่ในห้อง ก็ก็เลยต้องกล่อมลูกต้องอยู่กับลูกทั้งวันนะคะแล้วเด็กเนี่ยคลอดมาก็ไม่รู้ไม่รู้ความหมายของคำพูดถ้าเราคุยไปก็เหมือนกับอะไรบางอย่างแต่ว่าคนจีนสไตล์แต้จิ๋วอะค่ะโบราณนะคะเขามี intelligence นะคะในการกล่อมเด็กนะคะก็คือลูกเกิดมาปั๊บเป็นความหวังของพ่อแม่ดังนั้นแทนที่เราจะคุยสิปุสนะคือพูดไร้สาระอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นการให้พรแล้วก็เป็นน้ำเสียงของแม่ที่รักลูกกล่อมลูกในสไตล์ของแม่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะหรือบางคนมันเหมือนกับคำกรนะคะมันจะมีคำกรพื้นฐานแล้วแม่เขาก็จะเพิ่มเนื้อหาเองก็ได้แต่โดยปกติก็จะใช้กรมาตรฐานตั้งแต่แม่ก็จะฟังพ่อฟังอากงเขากล่อมน้องอย่างเงี้ยเราก็จะจำมาจำมาแล้วก็จะมาร้องให้ฟังแต่วันนี้ค่ะแม่อยากจะแม่แพตตี้อยากจะให้ทุกคนน่ะรู้ความหมายของคำกรพวกนี้นะคะว่าคนจีนสไตล์แต้จิ๋วโบราณเนี่ยเขาให้เขามีความหวังกับลูกยังไงจากเพลงบทกลอนกล่อมเด็กเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยว่าเอ้ยมันมีเนื้อร้องอะไรบ้างนะครับ
ค่ะก็จากจากจากต้นคลิปนะคะก็อาจจะมีเพลงที่แม่กล่อมนกเห็นไหมคะนกยังเคลิ้มเลยนก แอฟริกันเกรย์ของเราใช่ไหม
อ่า เอฟ เอ็น เค
แม่แพตตี้ก็ขำๆก็เล่นกับนกนะคะแต่นกเขาก็เคลิ้มจริงๆดังนั้นแสดงว่าเสียงเนี่ยมันเป็นสื่อเด็กเขาอาจจะไม่รู้ความหมายของคำแต่ละคำหรอกแต่เป็นสื่อให้เด็กเนี่ยเคลิ้มและมีความสุขกับเสียงเพลงของแม่นะคะก็จะเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างแม่กับลูกความรักเด็กก็จะได้รับความรักเสียงที่แม่รักอ่ะมันจะออกมาจากสำเนียงของเพลงนะคะองเอองกิมกงใช่ไหมคะ
อืม
องเอก็เหมือนกับว่าเป็นบอกว่าเออกล่อมลูกนะคะเหมือนกับเพลงเฮ ของเพลงไทยอะค่ะนะคะองค์กิมกงองค์กิมกงจิกิมกงแปลว่าอะไรแปลว่าลูกของเราเนี่ยมีค่าเหมือนทองอากงสีทองใช่ไหมแปลว่าอะไรจีนกลางจีนแจจีนกลางคืออะไรจีนกง
จินกงอ่าจินกงเอ๋อนะครับจินกงเอ๋อ
อ่า จ้าจีนก็คือทองใช่ไหมคะทองเนี่ยมันมีค่าก็คือเด็กคนเนี้ยที่อยู่ในเปลเนี่ยมีค่าของแม่นะมีค่ามากเลยมันอากงที่มีค่าในอนาคตค่ะ กิมกงจอเราเตียใช่ไหมคะ
อืม
ก็คืออะไรจีนกลาง
จินกงจั่วเหล่าเตีย
อ่า
จินกงก็
อากงที่มีมีมีราคาเป็นทองเนี่ยค่ะ จ้อเหล่าเตียคือเด็กคนเนี้ยก็จะเป็นอ่ะเป็นพ่อที่แก่ในอนาคต
พ่อใหญ่พ่ออืม
พ่อใหญ่ในอนาคตอ่ะสมัยก่อนนะคนแต้จิ๋วเรียกพ่อว่าอาปาอาเตียป้าป้าใช่ไหมแต่เราจะสนิทกันจะเรียกว่าป้าป้า
อืม อ่า
แต่คนจีนโบราณจะอาเตียก็มีเพราะพ่อที่แบบว่าเอ่ออาวุโสในบ้านที่สุดอย่างเงี้ยก็จะให้ให้เกียรติแบบสูงสุดแต่ถ้าให้ความใกล้ชิดก็จะเรียกป้าป้าใช่ไหม
อ่า อืม อืม
จะดูใกล้ชิดกว่า
ซึ่งเหล่าเตียนี่อ่าจีนกลางไม่ใช้เขาใช้เหย่เยกันนะแต่ว่าแต่ว่าถ้า
อ่าอาเอีย จีแต้จิ๋วคืออาเอีย
เย่เย่เย่เยก็คือเป็นคุณปู่นะฮะแต่ถ้าเป็น
ใช่
เหล่าเตียที่แปลว่าพ่อเขาใช้ป้าป่ะไม่มีใครใช้เหล่าเตียแต่ว่านี่เป็นของจีนแต้จิ๋ว
เป็นเป็นกล่อมเป็นการกล่อมเด็กใช้
เป็นของเฉาชั่นนะครับเมืองเฉาชั่นคือคนที่อยู่ไทยมาจากเมืองเฉาชั่นหลายๆคนนะครับซัวเถาหรือแต้จิ๋วนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ อือหือ อ่าโอเคก็คำกรสมัยก่อนเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าจ้อซี่กู่เหมือนกับอ่าคำคล้องจองอะไรแบบเนี้ยนะคะกรพวกนี้ก็มาจากพวกนี้ค่ะถ้ามันห้าคำก็ห้าคำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาบุ้งอาบู้ไหลตาเฮียทำไมต้องเป็นอาบุ้งอาบู้นะคะแต่บางคนเขาอาจจะใช้อาอาตืออาเก้าไหลตาเฮียก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้เราใช้อาบุ้งอาบู้เพราะว่าจะเป็นแบบดูไฮโซหน่อยอาบุ้งก็คือความการเรียนรู้ก็คือความรู้อาบู้ก็คือสมัยก่อนมันต้องมีการออกรบนะคะก็ต้องบู๊บู๊ล้างผลาญอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อไปทำงานก็ต้องเรียกว่าบู๊สายบู๊นะสายบุญก็คือแม่ก็เหมือนกับให้พอลูกว่าเออลูกต้องมีทั้งบุญและบูมีความสามารถทั้งการศึกษาแล้วก็การต่อสู้
อืม อืม
นะคะอย่างอย่างริวอย่างเฮริวก็อะไรนะก็ยังเป็นมวยหรืออะไรเงี้ยคาราเต้ใช่ไหมมวยจีนอะไรเงี้ยก็คือมีบู๊ด้วยเพื่ออะไรสมัยนี้ไม่ได้ออกไปออกรบละค่ะแต่ว่าให้ลูกเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีบู๊ด้วยไม่ใช่ว่าบุญอย่างเดียว
ครับ
นะคะ
คือจีนกลางเขาจะเรียกว่าเหวินอู่ช่วงเฉียนก็คือต้องเป็นทั้งเหวินเหวินก็คือเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาความรู้อู่ก็คือการต่อสู้หรือว่า อ่ากลยุทธ์ในการสู้อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเป็นทั้งคู่อย่างเงี้ย
อือหือ
ถึงจะครบทั้งสองด้าน
อ่ะ ไหลตาเฮียก็แปลว่าอะไรมาหามหามเท้าเฮียจริงๆมันคือเท้าแต่เราเรามองภาพคือเหมือนกับว่าหามเกี้ยวหรือว่าสมัยก่อนดูในหนังจีนใช่ไหมคะเวลาคนที่สอบจอหงวนติดอ่ะก็จะแบบขี่คออะไรแบบเนี้ยเนาะหรือว่าแบกขึ้นแบกขึ้นไหล่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ไหลตาเฮียคืออาบุ้งอาบู้อ่ะก็คือถ้าถ้าถ้าเป็นภาพก็คือเหมือนกับคนรับใช้สองคนเนาะมาแบกอะไรอย่างเงี้ยก็คือไหลตาเฮียคือตาเฮียตาผูผู้ก็แบบว่าผูผู้แปลว่าอะไร
อืม
ลอยขึ้นอย่างอย่างนุ่มนวลนะคะตาเฮียตาผูผูภาษาจีนกลางว่าไงผูผู
อืม ของจีนกลางถ้าแปลว่าลอยขึ้นก็เพียวช่างไหลนะครับเพียวช่างไหลหรือเพียวเพียวลอยขึ้นมานะครับอืม
อือฮึ แล้วก็ต่อไปเพลงต่อไปก็คือฉีตือฉีเก้าตัวกล้วยกูฉีแปลว่าเลี้ยงนะคะตือก็คือหมูฉีเก้าก็คือเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาตัวแปลว่าใหญ่กว่าตัวกล้วยกล้วยแปลว่ากว่าใหญ่ตะตัวกล้วยกู
อืม
กูคืออะไรวัว
วัว
ก็คือการเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาให้มันใหญ่กว่าวัวแปลว่าอะไรเราเลี้ยงเด็กคนเนี้ยให้ขึ้นมาเนี่ยสูงใหญ่โตอย่างรวดเร็ว
อืม ของจีนกลางก็อย่างจูอย่างโก่กั้วต้านเหนียวนะครับก็คือ อย่างแปลว่าเลี้ยงจูก็คือหมูโก่แปลว่าหมานะครับต้ากั่วต้ากั่วคือใหญ่กั่วแปลว่าเกินนะครับใหญ่เกินเหนียววัวนะครับ
กว่า ก็คือเราก็อยากให้ลูกเราโตเนาะเวลาเราเราเลี้ยงลูกอะค่ะอยากให้เด็กโตไวๆ
อืม
นะคะยังไม่อยากให้แบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ให้พรเหมือนกับคำคำพรที่พ่อแม่ที่แม่กล่อมให้ลูกว่าเออให้โตไวๆนะอะไรอย่างเงี้ยตัวกู้แซแบเกียนะตัวกู้ก็คือ ต้าหนิวใช่ไหม
อืม
เซินแซแบเกียก็คือซาเอ่อกูเนี่ยมันจะคลอดเป็นม้า งูเอ่อวัวจะคลอดเป็นม้าได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะแต่เป็นการให้พรว่าจาก จากกลายเป็นวัวเนี่ยคลอดออกไปเนี่ยลูกหลานเราก็จะเจริญขึ้นดีขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นจากม้ากลายเป็นไข่มุก
อืม
ตุตุอ่าชีตือชีเต้าตัวกูตัวกูแซแบเกียแบเกียก็เลยแซจิงจูใช่
จิงจูคือเจินจูไข่มุกอ่า
ไข่มุกใช่
อ่าเจินจูไข่มุก
เจินจูลงลงฮีจิงจูลงลงอีก็คือจิงจิงจูนะเป็นมุกกลมๆสวยๆ
อ่ากลมๆเลยอย่างเงี้ย
อ่า กลมๆมุกกลมๆก็มีราคาใช่ไหมคะ
เหวียนเหวียน อืม
ถ้ามุกเบี้ยวๆคงไม่มีราคานะ
อืม
อาโนถักจือหูกวยคีอาโนก็คือเด็กน้อยที่อยู่ในเปลเนี่ยค่ะ
อ่ะ
อาโนภาษาจีนกลางว่าไงนะ
อาหนู
อาหนูเอออาโนถักจือถักจือคืออะไร
读书
อ่าตูชู อาโนถักจือหูควยคีก็คือหัด
แต่ 规矩ก็คือได้ได้พวกเรียนเรื่องมารยาทเรื่องกติกาความเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็คือเรียนหนังสือรู้เรื่องเรียนหนังสือได้มาตรฐานอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือให้ลูกเราอ่ะเข้าโรงเรียนแล้วให้เรียนหนังสือเก่งนะทันชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
规矩ครับ
ฮู้ควยคีฮู้ภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าทัน
อืม
ควยคีก็คือเข้าทันเข้าบทเรียนเลยแบบเนี้ยค่ะ
อืม
นะคะควยคีควยก็เป็นคำสร้อยว่าเออควยขี่ควยเต่งคำฮวยเต่งก็แปลว่าอะไร
เต็งแปลว่าตึงแปลว่าขึ้นจินป่างนะคือแบบขึ้นในรายบัญชีที่เป็นรายชื่อทองนะครับก็คือแบบ
รายชื่อคำฮวยถังก็คือไอ้ป้ายทองคำเนี่ยถ้าเราได้ได้ถังก็คือได้ได้ติดแล้ว
จินปังธงก็คือได้ ได้เข้าไปในรายชื่อ
ได้ชื่อทองคำอ่าเต้งสุงอ่างก็คือได้ได้ความเจริญรุ่งเรือง
รายชื่อทองแล้ว ว่างคือรุ่งเรืองรุ่งเรืองเฟื่องฟูโชคดีครับจะได้ยินตัวนี้ในพวกที่เขาเขียนอวยพรกันอ่ะอ่า
อ่าสูงสูงอ่ะสูงสูงอย่างเงี้ยค่ะจีนแต้จิ๋วก็บอกว่าอะไรนะสูงสูงแล้วก็ว่างก็
ซิงว่าง
เจริญรุ่งเรือง
จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
เออสุนอ่างสุงอ่างครัวครัวเกี๊ยะความเจริญรุ่งเรืองค่อยๆมา ใช่ไหมครัวครัวเกี๊ยะภาษาจีนแต้จิ๋วว่าอย่างนี้แต่ว่าจีนกลางว่าไงครัวครัวเกี๊ยะ
มั่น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 โจค่อยๆค่อยๆไปครับค่อยๆก้าวเข้าไปค่อยๆก้าว
ค่อยๆ ก้าวเข้าไปอ่า
มั่นคือช้าๆก้าวโจไปค่อยๆก้าวไป
อาอาโนถักจือเขาเถาเมียก็คือลูกน้อยเนี่ยเรียนหนังสืออ่ะสอบได้ที่หนึ่ง
จีนกลางครับโถหมิงก็คือเหมือนแบบโถคือหัวหมิงคือชื่อนะครับโถหมิงก็คือหัวของชื่อใครเลยที่หนึ่งครับหรือว่าตี้อีหมิงเหมือนกันจีนแต้จิ๋วนี่คนจีนแต้จิ๋วนี่ให้ความสำคัญการเรียนมากต้องต้องเป็นที่หนึ่งเลยต้องต้องเรียนเก่งนะ
หัวมาก่อน ต้องใช่ต้องเป็นที่หนึ่งคนจีนสมัยโบราณก็ที่หนึ่งอยู่ตลอดต้องเป็นจอหงวนอ่ะถึงได้เป็นจอหงวนไง
อ่า
บ้านถึงจะได้ร่ำรวยใช่ไหมคะ
จะจะได้แบบดีขึ้นเพลงนี้ยังให้ให้พรต้องต้องต้องได้ที่หนึ่งนะ
เจริญรุ่งเรือง ให้พร <laughs> โอเค
<laughs> ไม่กดดันนะ
ไม่กดดัน <laughs> กดไม่กดดันตั้งแต่เด็กเลย
เออคนจีนอย่างเงี้ยแหละ
อ่าจะได้ฟังแล้วเฉยๆ
คนจีนอย่างเงี้ยแหละไม่ไม่กดดัน
มาตร <laughs> มาตรฐานคือจอหงวนห้ามต่ำกว่าจอหงวนเนาะ
<laughs> ไม่ต้องซีเรียสเอาเรียนให้ได้ที่หนึ่ง
อ่านอกจากซื้อเขาทำยากตัวกูหยีกูไหลเก่งห่อ
<laughs> อ่ะ
นะคะก็จะร้องตัวกูหยีกูไหลเก่งฮอก็คือเป็นพี่ชายของแม่นะคะก็คืออากูถ้าเป็นพี่ชายของพ่อเรียกว่าอะไรอาแปะไหลเก้งหอเก้งหอคือแสดงความยินดี
ไหลเกินโฮแปลว่าไหลเกินโฮตามหลังมา
อ่าตามหลังมาก็เหมือนกับตามหลังมาแสดงความยินดีให้อะไรเงี้ยค่ะเก้งหออาโนจองงวงเอียนะคะก็คือแสดงความยินดีที่อาโนเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยค่ะลูกของเราอ่ะจองงวงเอียได้เป็นจอหงวน
ตาม อืม เกินโฮอาหนูจ้วงเหวียนเหย่ก็คือเหวียนเหย่เนี่ยเป็นเป็นเป็นลำดับอันดับหนึ่งเลยของการสอบจองหวนคือจองหวนเนี่ยหรือว่าการสอบเคอจี่ในสมัยโบราณนี่คือการสอบเป็นพวกเข้ารับรับราชการนะครับมันก็จะมีแบ่งมาเป็นแบบลำดับสี่ลำดับแบบหลักๆนะอันแรกคือถงชื่อสอบเราจะได้รับรับเป็นเชิงเหวียนนี่คือเป็นนักเรียน
อ่า
ระดับที่สองนะครับก็จะเป็นอ่าเซียงชื่อก็จะสอบได้เป็นจีเหรินเซียงชื่อนี่สอบระดับมณฑล ก็จะเก่งขึ้นมาแล้ว
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
อันที่สามก็เป็นคุยชื่อสอบในเมืองหลวงนะครับถ้าสอบได้จะเรียกว่ากงชื่อกงชื่อลำดับที่สี่นะครับเขาเรียกว่าเตี้ยนชื่อเตี้ยนชื่อเนี่ยเป็นการสอบที่จะได้รับเกียรติมากที่สุด
อ่า
เพราะเป็นการสอบในราชวังเลย
อ๋อ
แล้วคนคนตรวจสอบก็จะเป็นจะเป็นกษัตริย์เลยตรวจเองเลยแล้วก็เนี่ยการสอบของกษัตริย์เนี่ยมันก็จะได้รับแบ่งเป็นสามลำดับอีกทีหนึ่งนะก็คือลำดับที่หนึ่งเรียกว่าจ้วงหยวนจ้วงหยวนอ่ะจ้วงหยวนที่อยู่ในเพลงอ่ะไอไอตัวนั้นอ่ะ
อืม
จ้วงหยวนคือการสอบได้ ในพระราชวังนะที่หนึ่งเลย
จองวนเอีย จ้องเหยียนก็คือจองวน
ใช่ที่สองก็จะเป็นปางเหยียนลำดับที่สองนะครับอันที่สามเขาเรียกว่าท่านครัวก็คือในบทเพลงเนี่ยต้องการให้เราอ่ะ
อ่าฮะ เป็นอันดับหนึ่ง
สอบผ่านทั้งสี่ลำดับและในลำดับที่สี่ที่สอบในราชวังอ่ะต้องได้ที่หนึ่งด้วย
<laughs> จองหวนไงเป็นจองหวน
<laughs> ก็ไม่ง่ายเลยนะ
จองหวนเอียนะ
จองหวนก็คือที่หนึ่งเลยก็คือต้องเริ่มการสอบเนี่ยมาพอรู้ไหมว่าเขาสอบอะไรบ้าง
อ่า โหไม่รู้สินะสมัยโบราณน่าจะ
ไม่เป็นไร
น่าจะต้องเป็นความรู้ของปราชญ์ทั้งหมดที่ป๊าป๊าบอกว่าต้อง
วันเนี้ยริวได้หาข้อมูลมาเดี๋ยวมีหรูเจียนะครับหรูเจียหรูเจียก็คือพวกขงจื้อก็คือหนังสือที่ขงจื้อเป็นคนเป็นคนความรู้เกี่ยวกับขงจื้อนะครับอันที่สองก็เป็นซื่อชูอู่จิงนะครับอ่าสี่หนังสือเกี่ยวกับขงจื้อนะครับก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับศาสตร์พวกพัฒนาตน
ความรู้เรื่องของจือ
พวกคำสอนของขงจื้อคำสอนของเม่งจื่อนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นอู่จิงนะครับอู่จิงคือเป็นหนังสือห้าคัมภีร์คลาสสิกห้าคัมภีร์ที่แบบเป็น basic ที่ต้องอ่านนะครับก็จะเกี่ยวกับพวกเรื่องดาราศาสตร์พวกเกี่ยวกับคัมภีร์โบราณลึกๆนะครับก็ต้อง
ก็คือความรู้ของปราชญ์นั่นแหละ
คือต้องเรียนครบหมดเลยก็คือโอ้โหเต็มเลยนะ
เป็นจองหวนต้องมีความครบเครื่องก็คือต้องเป็นทั้งบุญและบูบู
อืม ดาราศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรต้องเป็นหมดเลย
อ่า เป็นหมดเลยถึงจะเป็น
อืมถึงจะเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ
ถึงจะบริหารประเทศชาติได้
โอ้ก็คือเพลงก็คือเหมือนกับตั้งความหวังไว้ที่ลูกคนเนี่ยว่าแบบต้องได้มาเป็นจองหวน
เป็นจองหวนจอง
แล้วแล้วพ่อแม่ทุกคนก็ร้องร้องอย่างนี้กันทุกคนเลยไหม
ใช่
แปลว่าความกดดันของจีนมันมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วไหม
ลอง ก็คือต้องต้องการความเจริญรุ่งเรืองอะค่ะใครๆที่เกิดมาในในใน ครอบครัวคนจีนนะคะจะ จะมีความหวังกับตัวเองว่าวันหนึ่งเราจะต้องรุ่งเรืองถ้าสมมติพ่อแม่เป็นเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยใช่ไหมคะลูกก็ต้องคิดว่าตัวเองวันหนึ่งอะก็ต้องร่ำรวยหรือร่ำรวยกว่า นะคะ
อืม
หรือว่าถ้าคนลูกเอ่อถ้าพ่อแม่เป็นจองหวนใช่ไหมลูกก็ต้องเป็นจองหวนเช่นกัน
อืม อ่า
หรือเก่งกว่า อ่าเราจะไม่แบบว่าอยู่ที่เดิมหรือถอยหลัง
อ๋อ
นะฮะ
คือเป็นความรักดีของของคนจีน
ของคนจีนใช่ปลูกฝังตั้งแต่แรกเกิดเลยแรกเกิดคือไม่รู้เรื่องอะตากลมๆแล้วก็ององเอไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพอเดือนที่หนึ่งไม่รู้เรื่องเดือนที่สองก็จะรู้เรื่องตาก็จะเริ่มแบบสบตาแม่แล้วก็คุยกันทางสายตาอ่าฮะ
แล้วกดดัน <laughs> แต่มันก็เป็นเพลงที่เจ๋งดีนะฮะผมฟังตั้งแต่เด็กจนโตยังแปลไม่เคยออกเลย
อืม
ยี่ห้าแล้วฮะ
ใช่
<laughs>
แม่ก็เพิ่งมาตั้งใจแปลตอนนี้แหละค่ะอยากให้ทุกคนได้รู้
เพราะ แต่ว่าถ้าเป็นคนจีนในที่แบบสมัยรุ่นก่อนมาม้าก็คือเป็นรุ่นอากงฝั่งมาม้าฮะ
เอาอากงใช่
ก็จะเป็นว่าฟังออกทุกคำพอโตขึ้นก็จะฟังออกใช่ไหม
ใช่
อ่า
ก็จะช่วยกล่อมหลานกล่อมเหลนกล่อมหลนไปเรื่อยๆนะเราก็ฟังมาแรกๆเด็กๆเราคงไม่รู้เรื่องหรอกแต่พออากงพอพ่อมาม้าไปกล่อมหลานม้าก็ได้ยินอ่าแล้วก็เราก็ท่องได้บางทีแรกๆก็เป็นไม่ครบเพลง
อ่า อ่า
ก็มาถามอาม่าอีกทีหนึ่งว่า
อืม
คบเพลงเขาร้องกันยังไงนะเขาร้องไปแต่องเอองกิมกงกิมกงจ้อไหลอกเตียได้แค่นั้นเอง
อ่า
นะคะเอ่อต่อไปก็คือเล่งแซเล่งหงแซหงเล่งหงแซกุ้ยจื่อกุ้ยจื่อองกิมกงเล่งแซเล้งก็คือมังกรก็ต้องคลอดมังกรอย่างที่บอกอะค่ะพอมังกรเราเป็นมังกรปั๊บลูกเราก็เป็นมังกร
หลงเชิงหลง
ถ้าหงแซหงหงเป็นผู้หญิงนะแม่เนี่ยเป็นหงส์ลูกก็ต้องเป็นหงส์จะไม่เป็นอีกาไม่เป็นอะไรทั้งนั้นก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องเท่าเทียมกันก่อน
อ๋อ
อ่า
อันนี้มันแปลว่า หลงเชิงหลงมังกรเกิดมังกร
มังกร เกิดมังกร
มังกรคลอดเป็นมังกรเหรอครับ
อ่าใช่ก็ลูกของเราก็คือมังกรนั่นแหละที่เกิดมาอยู่ในเปลเนี่ย
แล้ว อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้แม่แม่เป็นตัวแทนของผู้หญิงก็ต้องเป็นเฟิ่งเชิงเฟิ่ง
อ่ะเฟิ่ง
แล้วเฟิ่งเชิงหลงก็ได้ไหมมันแม่แม่ก่อเกิดก่อเกิดเป็นลูกชายไง
ได้ไงได้แต่เพลงเขาให้แบบร้องเพราะๆเนาะเล้งแซเล้งหงแซหงใช่ร้องขำๆเล่งหงแซกุ้ยจื่อก็คือเล้งกับหงก็คือพ่อกับแม่อะแซก็แปลว่า
อ๋อเพราะอาจจะไม่ได้ซีเรียสเยอะ อ่า อ๋อ หลงเฟิ่งเซิงกุ้ยจื่อกุ้ยจื่อกุ้ยคือแบบเหมือนแพงหรือคุณค่าสูงหรือว่า
จะกุ้ยจื่ออ่ะ สูง
หรือว่าที่มีศักดิ์อย่างเงี้ยกุ้ยจื่อคือลูกที่มีศักดิ์หรือว่าลูกที่แบบใหญ่โตสูงส่ง
กุ้ยจื่อ สูงส่ง สูงส่งอ่ากุ้ยจื่อก็คือให้ให้ลูกที่อยู่ในเปลเนี่ยเป็นกุ้ยจื่อ
อืม
เป็นเป็นลูกที่
กุ้ยจื่อเป็นเป็นลูกที่มียศศักดิ์อ่าลูกที่มียศศักดิ์อืม
กุ้ยแพง ใช่คือใช่กุ้ยจื่อองกิมกงก็จบเพลงก็อย่างที่แม่ว่าค่ะแรกๆที่ลูกเกิดมาเดือนแรกอ่ะไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็หลับไปแล้วก็แต่เขาฟังเสียงเขารู้นะเขาฟังเสียงพอเขาได้ยินเสียงเพลงนี้ปั๊บเขาก็จะสงบ
อืม อืม
องกิมกงกิมกงจ่อเราเตียพอเดือนที่สองแม่ก็เริ่มใส่อารมณ์เข้าไป
อืม
บางทีก็แบบไกวแล้วององเอบางทีเด็กก็ขำ
อ่า
อ่าก็น่ารักแล้วเด็กก็มีความสุขแม่ก็มีความสุขแม่เห็นลูกยิ้มก็มีความสุข
อ่า อืม อืม
ก็ค่อยๆเพิ่มดีกรีเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดพอเดือนที่มันที่ได้ต้องอุ้มเด็กละก็ก็ก็เขย่าแล้วก็เล่นกับลูกก็เป็นความสุขที่ความสัมพันธ์ผูกพันที่แม่มีให้ลูกอะค่ะอ่า
อืม อ่า นี่ก็เป็นอ่าเรื่องราวที่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยนะครับแล้วก็คิดว่าคนเชื้อสายจีน
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะไม่เคย มาฟังคำแปลอะไรของมันเลยใช่ไหมเพราะว่าเรารุ่นหลังๆแล้ว
ใช่ แม่ <laughs> อยากให้แม่แม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ๆอะค่ะมีความผูกพันกับลูกในรุ่นถัดๆไปอะด้วยคำคำบทเพลงโบราณอย่างเงี้ยนะคะมันดีกว่าการเปิดเพลงจากวิทยุหรือจาก YouTube
รุ่น อ่า เพราะมาจากใจครับมาจากใจ
ใช่แล้วมีปฏิสัมพันธ์จริงๆนะคะ
อันนี้ก็รายการเรานะตั้งใจทำมาเพื่อคน ที่มีเชื้อสายจีนแล้วก็คนที่รักในวัฒนธรรมจีนนะครับอาจจะเป็นคนไทยที่รักความเป็นจีนอย่างเงี้ยเข้ามาฟังช่วงนี้คุณก็จะได้ความรู้ว่า
ใช่ ค่ะ
อ่าทำไมรากเหง้าของความเป็นจีนละกันเป็นยังไงนะครับก็คือรู้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยเราโดนปลูกฝังมายังไงจนถึงโตเราเจอเราเราเราได้รับเลี้ยงมายังไงบ้างนะครับ
อ่า จะส่งต่อสู่รุ่นต่อไป
รุ่นต่อไปจะได้ไม่ลืมรากเหง้าความเป็นจีนนะครับเราก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ความเป็นจีนจากพวกเราเท่าที่พวกเรามีนะเพราะพวกเราก็เป็นรุ่นรุ่นหลังๆแล้วใช่
ใช่ ใช่ ใช่ก็ ต่อไปแล้วก็เป็นเล่งแซ่เล่งหงแซ่หงก็ขอให้ทุกคนได้ลูกที่เป็นมังกรและลูกที่เป็นหงส์
อ่า
นะคะเป็นคำพรของแม่ให้สู่ลูกๆทุกคนนะคะ
ครับได้กุ้ยจื่อใช่ไหม
ใช่กุ้ยจื่อ
ได้กุ้ยจื่อนะครับ
กุ้ยจื่อกุ้ยจื่อ
อ่า
อ่องกิมกง
อ่า
นะคะ
ครับวันนี้ก็จะปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ